ฮัลโหล สวัสดีครับน้องๆโว้โว้โว้เฮ้ยพี่แมมมอสเขามีฟุตบอลด้วย ช้างแมมมอส นี่เขาเล่นฟุตบอลด้วยเหรอโอ้โหให้ตายสิ พระเจ้าจอร์จยอดมาก เฮ้ย โว้หมุนตัวด้วย นี่โชว์กายกรรมหน่อยแล้ว วู้วู้ไดโนเสาร์โอ้โหหมุนตัวด้วย มีหมุนตัวด้วย ไปแล้ว เอ้ยรอน้องเขาด้วยเนี่ยรอน้องๆด้วยเอ้ยบอลหายไปไหนแล้ว รอน้องๆด้วย elephant elephant ช้าง ไปนู่นแล้ว นี่ก็ elephant เหมือนกัน โอ้ รอด้วย เฮ้ยเพื่อนรอด้วยไปไหนแล้ว คราว คราว เฮ้ยแม่วัว คราว ยูฮู เฮ้ buffalo เฮ้ buffalo buffalo นี่ เย้ เฮ้ มีอะไรอีกไดโนเสาร์ dinosaur dinosaur เฮ้ย dinosaur เขาไม่เดินแล้วอ่ะ สงสัย ผ่านหมดทุกคน มานู่นแล้วเว้ยมานี่แล้ว เอาพี่กลัวปะทะกันหน่อย เอ้ย นี่ก็ไดโนเสาร์อีกตัวหนึ่ง นี่มานี่แล้วโอ้โอ้โอ้เจอกับไดโนเสาร์อ้าวมามามา โอเคทุกคนวันนี้ก็ลากันไปก่อนไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับอย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเรา ยูฮู